สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มเบอร์นะครับ เข้าไปในส่วนของบัญชี Gmail ของเรากันนะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ก็เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่อยู่บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Gmail ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ที่เป็นวงกลมวงกลมแล้วคลิกเข้าไปที่ส่วนการตั้งค่ากันได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าการจัดการบัญชี Google นะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้อีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการคลิก กันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนหน้าการจัดการ บัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของแท็บเมนูที่ประมาณแท็บที่ 2 กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเมนูข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของเมนู ข้อมูลส่วนบุคคลกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงมาในส่วนของด้านล่างๆนะครับ เมื่อเราเลื่อนมาด้านล่างแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเมนูที่เขียนว่าเพิ่มเบอร์ กันได้เลยครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการคลิกไปที่เพิ่มเบอร์กันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของเพิ่มเบอร์แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการ ก็จะมายังในส่วนของหน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของ เมนูที่เขียนว่าเพิ่มเบอร์ ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของเพิ่มเบอร์แล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะสอบถามความเป็นเจ้าของของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านกันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าถัดไปกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของรหัสผ่านกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ ที่เราจะต้องการใส่เข้าไปใน Gmail ของเรากันได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่เบอร์โทรศัพท์กันแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกในส่วนของถัดไปด้านล่างกันได้เลยครับ เมื่อเราใส่เบอร์โทรศัพท์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเลือกในส่วนของการรับ OTP กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของจะเป็นเมนูทางด้านล่างๆนะครับ ก็ให้ทำการคลิกรับ OTP กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ OTP นะครับส่งมาที่มือถือของเรากันนะครับ หลังจากที่เราได้ OTP กันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการใส่รหัส OTP ช่องด้านบนนะครับ แล้วหลังจากที่เราใส่ OTP แล้ว หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกยืนยันที่ในส่วนของช่องด้านล่างกันได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ยืนยันกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มเบอร์เข้าไปในส่วนของGmail ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อเรากลับมาในส่วนของหน้าข้อมูลส่วนบุคคล ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของข้อมูลก็จะมีส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาหน้าข้อมูลส่วนบุคคลของเรา ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มเบอร์บัญชี Gmail ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ